สวัสดีครับพี่พี่มาพบกับผมโบตต๊ทโอฮาน่าพระเครื่องเช่นเคยครับวันนี้หยิบยกเอาพระเครื่องนะครับของหลวงปู่หลิวนะชื่อว่าเหรียญรุ่นพิเศษครับเหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีครับนะฮะเหรียญรุ่นพิเศษสงครามเกาหลีนะครับนะฮะรุ่นพิเศษนะสร้างขึ้นในยุคที่ประเทศไทยเรามีสงครามเกาหลีนะครับนะฮะ ในปีพศ2518ครับเป็นเหรียญที่ปีลึกนะฮะแล้วได้รับความนิยมนะครับมากกว่าพญาเต่าเรือนหลายๆรุ่นนะครับนะเพราะเข้มขังนะรุ่นนี้มีประสบการณ์เยอะมากครับไม่ว่าจะรุ่นคงกระพันชาไอไม่ว่าจะเรื่องคงกระพันชาตีแควคาดปลอดภัยนี่เป็นเลิศเลยนะครับนะฮะนี่ครับสวยมากครับพี่ๆองค์แรกนี่ครับ สูไม่ชมจัดจะครับผ่าสวยๆครับไม่ต้องอายใครครับนี่ครับเหรียญรุ่นพิเศษส,สงครามเกาหลีปี18ครับนะผิวไฟเดิมๆครับห่วงเดิมนะผิวเดิมนะนะสร้างขึ้นนวัดสนามแย้จังหวัดกาญจนบุรีบ้านเกิดผมเองครับนะปีพศ2518สอ25ะสวยมากเหรียญนี้นะครับเนื้อทองแดงผิวไฟเดิมๆครับ เขาเรียกว่าผิวไฟโบราณครับองค์ที่1อ่ะองค์ที่2ครับนะพระที่อยู่ในกรอบนี่ต้องบอกว่าเทพทุกองคนะครับนี่ดูครับนะถ้างานไม่เลี่ยมครับถ้างานไม่เลี่ยมทองครับดูครับงามๆครับสวยมากครับพี่ๆถ้าเจอเทพๆต้องเลี่ยมนะครับต้องเลี่ยมเก็บครับนี่ครับงามมากครับนะฮะสวยสมบูรณ์มากครับอ่า ต่อไปเหรียญรุ่นพิเศษเช่นเดียวกันครับแต่องคนี้ยังไม่ได้เลี่ยมครับเทพเช่นเดียวกันยังเก็บเงินเลี่ยมทองไม่ได้นะดูสิครับเทพไม่เทพดูครับดูผิวครับดูครับเทพมากครับดำเดิมครับไม่ผ่านการใช้เลยนะรุ่นพิเศษนะครับรุ่นพิเศษนะสงครามเกาหลีปี18ครับนี่ครับเส้นสายลวดลายความตึงผิวนะครับรุ่นนี้มีของเก๋มากนะครับ เยอะมากให้ดูความตึงผิวให้ออกครับนะเส้นตัวยันตัวหนังสือต่างๆจะนูนสวยครับนูนสวยไม่นะฮะไม่เป็นเหมือนสามเหลี่ยมนะครับนะจะเป็นจะเป็นตัวหนังสือจะเหมือนนิ้วผมเนี่ยครับเหมือนโคง้งเหมือนนิ้วผมแต่ถ้าเป็นของเกสจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับนะฮะตัวหนังสือจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับนะ นะฮะเห็นไหมครับเหมือนร่องนิ้วผมด้านในนะตัวหนังสือเป็นอย่างนี้แต่ถ้าเป็นของแท้จะเหมือนโค้งเหมือนนิ้วผมเนี่ยครับโค้งเหมือนนิ้วผมเนี่ยครับนะให้ดูนะครับเห็นไหมครับจะโค้งโค้งเหมือนนิ้วผมนะครับเห็นไหมฮะนี่คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งวิธีการเช็คพระง่ายๆครับพี่ๆีฝึกฝนการดูด้วยตัวเองได้ถ้ามีนะนะฮะถ้าไม่มีก็สามารถศึกษาไปร่วมกับผมได้ครับผมก็จะสอดแทรกทิศวิธีการดูนะครับวิธีการศึกษานี่ครับ นะตัวหนังสือโค้งมนสวยนี่นะแล้วขอบเหรียญนะครับขอบแม่พิมพ์ด้านหลังนะครับนี่ครับขอบด้านหลังนะครับเดี๋ยนะเดี๋ยวกล้องมมสโฟกัสนี่ครับขอบตัวนี้คความตึงผิวนะครับเกิดจากไม่ใช่รอยตะไบนะครับนะอย่าไปคิดว่าเป็นรอยตะใบไม่ใช่รอยตะใบครับพี่พี่เกิดจากบล็อกครับเกิดจากแม่พิมพ์ในการปั๊มนะครับนะเกิดจากแม่พิมพ์ในการปั๊มพื้นผิวเหรียญของแม่พิมพ์ที่ขอบชั้นนอกเนี่ยครับเขาเป็นเส้นคลื่นแบบนี้ครับเกิดจากแรง กระแทกนะครับแรงกระแทกของแม่พิมพ์ตึงนะครับนะฮะเลยทาให้นะครับพื้นผิวนะของเส้นคือไอเส้นความตึงผิวของบล็อกเกิดขึ้นที่ขอบนะครับนะฮะเขาไม่ได้เรียกว่ารอยตะไบนะครับนะฮะถ้าเรียนช่างมานะครับนะจะรู้ว่านี่คือแรงกระแทกที่เกิดจากแม่พิมพ์ทาให้ไปติดอยู่ที่พื้นผิวเหรียญนะครับนะครับนะสวยๆเลยครับเรียนนี้ นะเทพมากต่อไปอีกเหรียญหนึ่งเป็นเหรียญกระไหลทองครับแจกกรรมการครับเหรียญน,นี้สร้างแจกกรรมการครับนะฮะจำนวนการที่มีกระไหลทองผิวกระไหลทองเนี่ยจำนวนการสร้างนะครับไม่ถึงพันเหรียญน,นะไม่ถึงพันเหรียญครับนะแล้วก็เป็นกระไหลทองเดิมด้วยครับนะฮะนะจะแห้งๆครับนะจะเริ่มซีดนะซีดจางเป็นจุดๆนะครับ ดูครับจมูกโด่งเส้นสายลวดลายเดิมๆครับคมชัดมากนะครับเห็นตัวหนังสือไหมครับนะจะโค้งมนเหมือนนิ้วผมที่ผมบอกนะครับรุ่นพิเศษเหรียญนี้คือเหรียญกระไหลทองครับเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่หายากครับนะฮะนะดูเห็นคำว่างานทอดผ้าป่าสามัคคีตัวขีนะครับตัวเส้นตัวนี้เห็นไหมครับนะไม่ว่า